2กระบอกนะครับกระสุนก็มี หลังทราบมาว่าเขาเนี่ยมีพฤติกรรมลักลอบขายยาในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เลยวางแผนติดต่อล่อซื้อดูครับ โดยนายธีรวัฒน์เป็นคนนำยาบ้า800 เม็ดมาส่งให้กับสายตำรวจนะครับแต่ไหวตัวทันแล้วครับทิ้งยาบ้าลงข้างทางแล้วก็หนีกระทั่งตามจับได้ขณะนั่งรถมาพร้อมกับนายเทวเรศก็เลยคุมตัวไปสอบสวนดูเบื้องต้นทั้งคู่ก็สารภาพนะครับซื้อยามาจากเอเย่นรายหนึ่งไปตรวจค้นจุดซ่อนยาครับพบปืนกระสุนแล้วก็มียาไอซ์ยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งด้วย
ค่ะ
เป็นยาบ้าชนิดใหม่เม็ดสีฟ้าเนี่ยแหละมีกลิ่นหอมรสอ่อนเขาบอกแบบนั้นระบาดในภาคใต้ตอนนี้นะครับก็เลยยึดไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะฮะก่อนจะขยายผลเพิ่มเติม ขณะที่อีกหนึ่งพื้นที่ครับเดี๋ยวพาไปกระบี่กันหน่อยครับท่านผู้ชมตำรวจตระเวนชายแดนที่ 42 ไปจับนายอธิวัฒน์นิ่มมณีแล้วก็นางสาวมินตาศรีสาโลนวัย 23 ปีครับผู้ต้องหายาบ้าของกลางเนี่ยก็เป็นยาบ้าเม็ดสีฟ้าเหมือนกันเลยอ่ะน้องแนส
เอาเหรอ
700 เม็ดไอซ์อีก 1.71 กรัมรถยนต์ 1 คันแต่ว่าระบาดหนักเนาะตอนนี้
เออแปลว่ามันคนละที่เลยนะพี่อ๊อฟยังเจอได้เหมือนกันเลยอะน่ากลัวนะเนี่ย
ใช่แสดงว่า สีฟ้านี่มันมาเหมือนจะตบตาด้วยหรือเปล่า
ใช่เออหนูคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ
เราก็ไม่แน่ใจ
ค่ะ
นี่แหละครับเพราะว่าทราบมาว่าเดี๋ยวจะมีการนำยาบ้าเนี่ยมาส่งให้กับลูกค้าแถวแถวถนนเพชรเกษมไง
ค่ะ
ที่อำเภอเหนือคลองนะครับก็เลยมีการดักซุ่มแล้วก็รวบได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมไม่รอดก็เลยคุมตัวทั้งคู่ดำเนินคดีเรียบร้อยครับตามรวบแก๊งหลอกเช่าซื้อรถยนต์กันหน่อยละครับเอารถเนี่ยพอหลอกได้แล้วก็เชิดไปแล้วก็เอาไปขายต่อนะครับคุณผู้ชมทำกันแบบนี้เนี่ยแหละครับแล้วก็หนีคดีมา8 ปีกันแล้วแต่ไม่รอดแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยละฮะตำรวจกองปราบเขาไปตามจับได้นายธรรมรัตน์วัย60 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วครับฐานร่วมกันฉ้อโกง จับได้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีผู้ต้องหากับพวกใช้อุบายหลอกซื้อรถยนต์จากบริษัทหรือว่าเต็นท์รถของผู้เสียหายนี่แหละแล้วก็ทำสัญญาคิดค่าเช่าซื้ออะไรกันไปใช้ชื่อบริษัทเอกสารต่างๆของผู้ต้องหาในการทำสัญญาเนื่องจากประวัติการเงินดีน่าเชื่อถือทำให้ง่ายต่อการอนุมัติสินเชื่อน่าจะมีการเนี่ยถอนเข้าถอนออกเงินเดือนโอดีรายได้ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
จากนั้นกลุ่มผู้ต้องหาครับจะนำรถไปขายต่อโดยไม่ผ่อนชำระนะครับมีการหลอกซื้อรถยนต์หลายรุ่นหลายยี่ห้อทั้งรถกระบะรถยนต์เก๋งรถสปอร์ตก็มีคิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า10 ล้านบาทครับจากการสอบสวนผู้ต้องหาสารภาพแล้วครับน้องแนสหลักฐานมันแน่นขนาดนี้เนาะรวบรวมมาแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์จากบริษัทของผู้เสียหายจริงได้ค่าจ้างมาแล้วก็ได้นำชื่อเอกสารไปทำสัญญาได้ครั้งหนึ่งนะถือว่าไม่ธรรมดานะ
ค่ะ ค่ะ
50,000 บาท
อืม
ก็เลยทำเสร็จแล้วก็หนีทำเสร็จแล้วก็หนีนะครับท่านผู้ชมหนีคดีกว่า8 ปีมันก็ไม่รอดไง
ค่ะ
ก็มีหลักฐานอยู่ในการตามจับเจอเมื่อไหร่ก็จับกันได้แบบนี้นะฮะ
นี่ค่ะเขาเรียกอะไรนะกรรม